ซื้อเครื่องดื่มหนึ่งแถมหนึ่งนะคะก็เป็นแบบนี้ไม่ว่าจะเป็นของแฟนเพื่อน
ครับ
แต่ปกติก็อย่างนี้
ซื้อปกติแก้วละ
ยี่สิบบาท
ก็
ก็เลย
ก็คือหมดแก้ว
ถูกต้อง
โอ้โหถ้าอยากซื้ออีกนะต้องไปช่วงไหนบ้างครับ
ก็จะเป็นช่วงบ่ายโมงนะคะแล้วก็ช่วง
ครับ
สี่โมงเย็นนะคะช่วง
หนึ่งทุ่ม
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องครับ
อาจจะดูอีกทีสอบถามได้ที่บูธเป๊ปซี่ทุกจุดเลยนะคะ
ครับ
ในงานนี้เป็นงานเป๊ปซี่ประจำปีสองพันสิบหกก็บูธเป๊ปซี่แคมเปญอยู่ถูกต้องค่ะ
โอ้ถูกยิ่งกว่าเดิม
ถูกไม่แพง
โอเคครับโวงในนะครับผมเราเนี่ยอยากจะเชิญชวนอยากจะให้สิ่งดีๆแก่ชาววงในและที่เราในวันนี้ครับ
ถูก ต้องค่ะนอกจากโปรโมชั่นจากเป๊ปซี่นะคะเขามีโปรโมชั่นนะคะชื่อว่า Fun Combo นะคะเครื่องดื่มราชานะคะ
ครับ
เป็นซื้อหนึ่งนะคะเครื่องราชาที่เครื่องดื่มราชาเป๊ปซี่เท่านั้นซื้อคู่เครื่องดื่มราชานะคะอยู่ในราคาพิเศษ แต่จะพิเศษเท่าไหร่เนี่ยลดไปถึงหนึ่งร้อยยี่สิบบาทเลย
ครับ
ที่ลดเยอะมากซื้ออะไรนะคะเครื่องดื่มนะคะลดไปหนึ่งร้อยยี่สิบบาทในเมนูนั้นๆนะคะเคยเปิดมาครั้งแรกที่โปรโมชั่นของทางวงในเป๊ปซี่นะคะในช่วงของตอนนี้เนี่ยตอนนี้ห้าโมงครึ่ง เปิดแล้วนะคะห้าถึงสี่โมงนะคะจำหน่ายอาหารทะเลนะคะแล้วก็เดี๋ยวตอนสองทุ่มครึ่งใครรออยู่นะคะกับร้านหมูกระยาสองค่ะ
ครับ ใช่แล้วใกล้แล้ว โอ้
สี่สิบบาทเท่านั้น
สี่สิบบาทได้หมูกะยาซอสและได้เครื่องดื่มราคาอีกหนึ่งแก้ว
ถูกต้องคือฟรีเลยอะคือแบบซื้อหนึ่งได้ฟรีเครื่องดื่มราชาด้วยค่ะมูลค่าสี่สิบบาทเท่านั้น
มีแต่โปรโมชั่นลดแล้วลดอีก
ถูกต้องสองทุ่มครึ่งนะคะห้าสิบนะคะที่ ที่วงในได้เนรมิตลานด้านหน้าเซ็นทรัลเวิลด์แห่งนี้นะคะให้เป็นสุดยอดเทศกาลอาหารแห่งปีที่ทุกคนต้องมานะคะ รวมกว่า หนึ่งร้อย ร้านเด็ดจากทั่วไทยที่วงในคัดมาไว้ในงานเดียว ตลอดระยะเวลา ห้า วัน สิบหกถึงยี่สิบ มกราคมนี้ค่ะ เปิดตั้งแต่เช้า สิบเอ็ด โมงนะคะจนถึง สี่ ทุ่มนี้เลยค่ะ
ครับผมอ้าวเราก็ยังได้ นั่งกันยาวๆกินกันยาวๆแล้วชิลกันไปยาวๆต่อนะครับจนถึงสี่ทุ่มนั่นเอง
ถูกต้องค่ะ ตอนนี้เราขอฝากงานทั้งหมดนี้ไว้กับคุณดีเจ
พี่นนท์สู้สู้พี่นนท์ พี่ส้มสู้สู้ด้วยนะ พี่ส้มดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สู้สู้นะ บ๊ายบาย I love you โอ้โหเดี๋ยว love you รอด้วยรอด้วย โอ้โหโอ้โห ระวังสเต็ปนะดูให้เจด้วย น่ารักเนาะเขาให้ถ่ายทุกคนเลยอะ โอ้ยมือฉันสั่นทำไม ไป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  จะถ่ายรูป พี่นนท์หล่อจังเลย พี่นนท์ วันนี้หล่อจังเลย ไม่ไหวแล้วแอลแอล แอลนนท์หมดแล้วนี่พี่นนท์เหนื่อยไหม ป้าจะถ่ายรูปด้วยใช่ไหมคะ ป้าจะถ่ายรูปกับพี่นนท์ใช่ไหม ไม่จะถ่ายด้วยจังเลย บ๊ายบาย กลับบ้านดีๆนะ
ระวังรถนะคะ
พี่นนท์สวัสดีฉันด้วย โนบ๊ายบาย